อันนี้นะครับที่มาเยือนถิ่นเก่านะครับวัดเจียระดับนะครับผม ที่เคยนั่งทำพิธีตรงนี้นะครับประลัมพิธีเลย นะ ตรงนี้ประลัมพิธีที่เคยนั่งนะครับนี่เป็นพระพุทธรูปนะครับผมที่ เคยรับลูกศิษย์นะครับดูกล้องแผนกล้องไปกว้างๆบรรยากาศนะครับกว้างๆนะวันนี้ก็มีโอกาสเข้ามา เยือนที่วัดพอดีเขามีหล่อหลวงปู่ทวดด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูหลวงปู่ทวดที่เขาหล่อแล้ว นะที่ทางวัดเขาหล่อนะครับอันนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆเลยที่วัดที่อะไรต่างๆนะดูที่หน้าพระประธาน ประมาณ2 ปีกว่าแล้ว ไม่ได้นี่นะครับไม่ได้ เข้ามานะครับผมไม่ได้เข้ามานะบรรยากาศเก่าๆคิดถึงครับคิดถึงผมเกิดมาจากที่วัดเจระดับเนี่ยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศโดยรอบเลยเจริญไปมากเลยครับเจริญไปมากเลย นี่เข้ามาดูข้างในก่อนนะครับ เคย อยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับที่นี่ ถึง3 โมงเย็น นี่กำลังหล่อหลวงปู่ทวดกันอยู่นะครับวัดเจระดับเนี่ยอันนี้ เขากำลังหล่อหลวงปู่ทวดขนาดสูง6 เมตรหน้าตัก5 เมตรนะครับผมนั่นเดี๋ยวค่อยไปดูเจ้าวาดกันนะ เจ้าวาด หลวงพี่เขานะครับ นี่เดี๋ยวไปดูกุฏิที่ผมเคยอยู่นะที่เคยนอนนะหลายคนว่าเฮ้ยผม เงยหน้ามองฟ้าตรงไหนนะครับผมที่บอกว่าขอให้ดังนะครับผมอันนี้นะครับเมื่อก่อนกินข้าวอยู่แถวนี้ ตอนที่ทำสวนใหม่ๆนะ อันนี้ที่กินข้าวเมื่อก่อนนี้นะครับลงทานเมื่อก่อนอยู่นี้ให้ดูโรงทานเก่าแล้วกัน ก่อนโรงทานเก่าอยู่นี้นะครับแต่บางทีคนไม่เคยสัมผัสคนอาจจะเคยสัมผัสวัดเจียแล้วก่อนนั่งกินข้าวตรงนี้นะครับกินข้าววัดเนี่ย บรรยากาศนี่ก็เป็นโรงทานนะเมื่อก่อน โรงทานลูกศิษย์คนแรกนี่รับตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะคนแรกนะมาจากใต้ รับตรงนี้ด้วยซ้ำไปครับลูกศิษย์คนแรก ตรงนี้เลยครับมุมนี้ลูกศิษย์คนแรกรับตรงนี้เลย นะครับบริเวณมุมนี้เมื่อก่อนมีโต๊ะอยู่นะครับ อันนี้มีพระเข้ามานะครับนี่นะครับก็ลูกศิษย์คนแรกมุมนี้นะ เราไปดูเจ้าวาดกันดีกว่านะครับดูเจ้าวาดนะดูเจ้าวาด มาเราโอ้ยนะ ดูเจ้าวาดนะครับผมเจ้าวาดหลวงพี่โอก็อยู่หรือเปล่า5 เมตรเดี๋ยวจะได้เผื่อคนจะได้มาร่วมบุญกันนะครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาหลวงพี่โอก่อนเจ้าวาดนะครับ ผมเกิดมาจากวัดเนี่ยนะครับเกิดมาจากวัดเจียระดับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะได้มาดูหลวงทวดกันหาหลวงพี่กัน เจ้าวาด นี่ก็ที่ทำการพูดถึงในบรรยากาศ ดูกุฏิผมเนี่ยกุฏิเก่า ไอ้นี่ไอ้ตัวไหนตัวที่สองตัวนั้นน่าจะตายหมดแล้ว อันนี้จะเป็นกุฏิเก่าผมนอนกุฏินี้นะครับก่อนนี้กุฏิเก่า นอนนี่เลย ที่ว่าเจอลักษณะเหมือนผีพระเนี่ยนะครับเนี่ยกุฏิเนี่ย พี่โอหลวงพี่โออยู่ไหมครับ
อ๋ออยู่
อ๋ออยู่นะครับ มาเยือนถิ่นเก่าครับวันนี้ เยือนถิ่นเก่า สวัสดีครับหลวงพ่อ เดี๋ยวหลวงพ่อ
อ่า
สร้างอะไรสร้างหลวงปู่ทวดแล้วตอนนี้
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด
เดี๋ยวหลวงพ่ออยู่นี่นะ พี่โอ
ว่าไงคน
มายืนมาเนี่ยผม ใหญ่เลยโอ้เจริญขึ้นเยอะเลยหลวงพ่อ
อืม
ไม่ได้ไปตั้งนาน ไม่ได้มานาน นั่งนี้ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะเริ่มเยอะแล้ว
นี่อันนั้นนะมันทำหลวงปู่ทวดตรงนี้
ขนาด
แล้ว
5 เมตรนะครับ
5 เมตร
ใครร่วมบุญก็เข้ามาแล้วกันในวัดเจียระดับเนี่ยนะวัดแรกของผมเลยที่ผมนั่งทำเนี่ย5 เมตรใช่ไหมครับ
5 เมตรสูง 6 เมตร
เป็นเนื้ออะไรนะครับเนื้อ
เทปูน
อ๋อเทปูนผมนึกว่าหล่อสำริดอ๋อเป็นเทปูนนะ
หล่อสำริดสู้ไม่ไหว8 ล้าน
หล่อสำริด 5เมตร 5 เมตร8
ถ้ามีเจ้าภาพเอา
ล้าน
อ่า
อ๋อผมก็ของผม6 เมตรเท่าเวทเหมือนกันซะแต่นี่หน้าตักนั่ง
อืม
แพง8 ล้าน8 ล้านนะครับถ้าหล่อสำริด
8 ล้าน
แต่ถ้าเกิดเทปูนนะครับ
เทปูน200,000
เทปูน200,000อ๋อคือมันก็จะ drop ลง
อืม
ก็เดี๋ยวมาร่วมได้ วัดเจียระดับนะลูกศิษย์ลูกหาที่เคย เข้ามารักษาอยู่ที่นี่นะ ก็มาช่วยร่วมบุญกันนะเพราะอะไรก็สร้างเยอะสร้างบานเลย
ยังหลายล้านแล้วนะ
หลายล้านนะดูแล้วคือมันไม่ใช่แค่2 มันไม่ใช่แค่200,000เนี่ยมันเยอะในฐานอะไร
ไอ้นั้นเทฐานนี่หนักอยู่กับฐาน
หนักอยู่กับฐานนี่ครับของสำริดฐานหมดแล้ว8 ล้าน8 ล้าน
ถ้าว่าโลหะนะทอง
ของโลหะแพงครับโลหะแพง8 ล้าน
จะเททองเหลือง
โอ้
ทองเหลือง8 ล้านช่างเหรอโรงงานเขาตีมาแล้ว
ที่8 ล้านนะ อันนี้ก็เป็นบล็อกสำเร็จแล้วนี่เขามีบล็อกสำเร็จก็เทปูนใส่
บล็อกสำเร็จแล้ว อืม
ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะอยู่ตอนนี้หน้าวัดดูพระเยอะขึ้น <laughs> เยอะเลย เจริญขึ้นเยอะเลย ไม่กล้าเข้ามาเนี่ยตอนนี้ไอ้นี่ไงเดี๋ยวกระเด็นดิ <laughs> อยู่ ร้อน แล้วก็พระ ที่ว่าเคยอยู่ก็ ไปจำพรรษาที่อื่นหรือว่ายัง
อืม ไม่ได้อยู่
อ๋อก็มีแต่ใหม่ๆเข้ามาใช่ไหม
อืม
นี่ ทำ มีอะไรให้ช่วยอะไรบอกได้ครับหลวงพ่อนะ
ไม่ได้
แล้วหล่อไหนครับหล่อเทปูน
ยังเลยหาตังค์ก่อน
อ๋อหาตังค์ เอา
ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละ
ปัญหาอยู่ที่เงินนะครับใครอยู่แถวๆหนองจอกอะไรต่างๆ
เออ
ก็เข้ามาร่วมแล้วกันนะหลวงปู่ทวด นะครับ ขนาดปูนยัง200,000เลยแต่ถ้าเกิดสำริด8 ล้าน แพงครับแพงครับ6 เมตรนะ 5 6 เมตรต้องไม่ใช่5
อืม
เมตรนะ6 เมตร
กว้าง กว้างหก
กว้าง 6 กว้าง5ยาว6 สูง 6 กว้าง 5สูง6
กว้างห้า อืม กว้างห้าสูงหก
8 ล้านแต่ทองเหลืองใช้แพงจริง
อืม
แพง
พอช่างไอ้โรงงานทองเหลืองมันตีมาแล้ว
อ๋อตีมาแล้วก็คือเขาเอา8
อืม
ล้านลงบล็อกเรียบร้อยทุกอย่าง
บล็อกของเราเลย
เอาบล็อกนี่หลวงพ่อทำเองเลย
อ่า
อ๋อสั่งทำแล้ว
ทำเอง สั่งทำแล้วด้านหน้าบล็อกเรียบร้อยแล้ว
ค่าบล็อกเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ค่าบล็อกก็550,000
ค่าบล็อก550,000ค่าเทปูนอีก200,000ก็700,000กับล้านนะ
อืม
เกือบล้านเกือบล้าน ใครบอกคำพระไม่แพงก็แพง งบทั้งนั้น
นี่กำลังระดมทุนอยู่เนี่ย
ได้เดี๋ยวยังไงผมแจ้งพวกลูกศิษย์ในเพจให้
อืม
อย่างน้อยก็ที่แรกที่แจ้งเกิด <laughs> คิดถึงผมไม่ได้มานานนี่ ประมาณ2 ปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปดูหลวงปู่ทวดดีกว่าไปดูหลวงปู่ทวดครับผมหลวงพ่อเดี๋ยวผมไปดูหลวงปู่ทวด
อืม ใช่โอเค
ดูหลวงปู่ทวด ดูว่าใครจะมาร่วมก็ร่วมได้นะครับตรงนี้ที่เก่าผม ที่อยู่เก่า คนบอกอาจารย์ขุนแม่งหลอกตรงไหนวะเนี่ย ดูครับมันมีสถานที่แจ้งเกิดนะครับมองบนฟ้าแหละ แล้วบอกขอให้ข้าดังวันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้ว8 ล้านเลยนะท้าวเวสเรา ประมาณ6 เมตรเหมือนกันนะครับที่ผมบอกนะของเรา6 ล้านแต่ว่ายังไม่รวมฐานนะครับรวมฐานก็รวม10 ล้านเหมือนกันนะครับ ถึงบอกขนาดปูนะครับขนาดปูนี่ยังล้านหนึ่งเลยค่าบล็อกเท่าไหร่นะค่าบล็อก500,000เมื่อกี้แล้วก็ ค่าหล่ออีก200,000ค่าเทปูนอีก200,000ก็เป็น700,000สำริดจะเท่าตัวนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่สำริดนะเป็นทองเหลืองอย่างเดียวนะครับทองเหลืองนะทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวดูแล้วกัน นี่กุฏิผมเลยเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้เลยสบายๆ อันนี้ ห้องนี้นะครับห้องนี้เลย <laughs> อันนี้ศาลารับศิษย์นะครับอันนี้ศาลารับศิษย์เลยใหญ่ๆศาลารับศิษย์เลย นะศาลารับศิษย์นะครับผม ข้างหน้านั่นก็ปู่ทวดนะครับปู่ทวดนะครับผม ดูแล้ว คิดถึงถิ่นเก่านะครับ โอเคนะครับโอเคก็แค่นี้ก่อนได้ครับตัดเลยอะไรครับ